สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินแล้วก็ลูกบ้าน เอ บี ทุกคนนะครับเมื่อคืนบอสบอยและซอแอนเล่นอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีเมืองของทุเรียนทุเรียนก็เป็นครั้งแรกที่วงใหญ่ไปเล่นที่จันทบุรีแอดมินก็เลยจะหยิบบรรยากาศด้านหน้าเวทีแบบสนุกๆมาฝากแฟนคลับนะครับ
สิ้นหวังแล้วรักเรา จึงเศร้าหมอง เห็นขันหมากเขาแห่มา น้ำตานอง ชะเง้อมองโออนา แทบขาด ใจ สวัสดีค่ะ โอ้ผู้ไม่ผู้ไม้ ต้องกลายกลับ มาลาลักแสนเลว ล้อเลวไหล ลืมความหลังครั้งก่อนสะท้อนใจ สิ้นเยื่อใยพันแปร ไม่แน่นอนหนึ่งพรรษาลาปวดปวดใจแท้ กลับไม่แน่เหมือนนึก สึกมาก่อนทิ้งสลัดตัดอะไร ไม่อาวรณ์เหมือนหลอกลอนตัวเรา ให้เฝ้ารอวาดวิมานเอาไว้ วิไลรู้จะเคียงคู่แนบข้างสร้างเรือนหอ เหมือนจะตาย อะไรนะคะ
หอมกันให้พ่อแสนพันหนึ่งพะนะ
อยู่ไสล่ะ
ผมว่าหอมอยู่พี่คนนางสิ
โอ้ย
ผมมีผู้ใดจ้างคอยดมด่าคอยนะ
นี่ยังก่อนใหญ่ นี่ตัวเองรู้ไหมว่าพี่เขาเป็นคนกันทรวิชัยบ้านเดียวกันนะ
เอ้า ทำไมมาไกลจังคะ โอ้ติดอีหยังอยู่นี่ ติดอีหยังอยู่นี่
เราได้ผัวอยู่พี่
โอเค
นี่จะคนสารคามไหมนี่
ติดทุเรียนหน่วยใหญ่ติ จ้า ได้จ้า
หนึ่งพันบาทใช่ไหมครับเดี๋ยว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 เอามาก่อนครับผมเอามาก่อน
เอามาจำกันได้หาร้อยเอา
เอาถ่ายรูปถ่ายรูปเปล่าถ่ายมาเร็ว
โอ้ยส่วนสิเปิดกล้อง
มาคุมเถอะเนาะพันหนึ่งนี่เนาะ
เปิดแล้วมาธรรมดานี่กำลังสิกดท้ายมันเป็นวิดีโอบ่ดิ
เอา
ถ้าให้หอมกลับขออีกพันหนึ่งนะ เอา
ช่วงนี้เป็นช่วงหอมแก้มหอมเงินหนาว
ขอบคุณค่ะแม่
เนี่ยคุณแม่ให้อีกห้าร้อย
ฮะ โอ้ นี่ไง
ขอบคุณครับคุณแม่ครับผม
นี่ไงแม่จะมีโชคแล้วแม่หมดไปพันหนึ่งแล้วเหลืออีกห้าร้อย
หา ขอบคุณครับแม่
ขอบพระคุณนะคะ
แม่เอามาเถอะ
เขาความรู้สึกหรือความในใจของทุกๆคน ฟินฟินกันนะสอง ถ้าพี่เป็นกล้าไปเลิกกับเมียพี่ หนูก็จะไปเลิกกับผัวหนูค่ะ เออ ป่าเมียมาเลยป่าเมียมาเลยอายใจบ้องใจบ้องรักรักหล่อหล่อน้องละว่ามันชายละว่าคบสอนฉันคนนี้อายเอ้ยอยากได้ลีป่าเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้ออายเอ้ยป่าไปป่าเมียมา พี่ชายอย่าหาทำจังสี พี่ชายอย่าหาทำจังสีมักอีหลีบ่มีคนว่าว่าแต่ป่าเมียมาก็ยินดีของอายใจแท้แม่นบ่นอสิกล้าเฮ็ดบ่และคำขอเอาไว้อายที่ใจให้คำตามพี่ป่าเมียมาเลยอย่ารอสายเฝ้าป่าเมียมา หลุดเด้อ
เดี๋ยว
ไป
ถามเนี่ย
อะไรได้
บอกเพื่อนป๋าเมียเจ้าของกาป๋าผัวบอก
บัว บ่ป๋าเนี่ยเป็นตาย่านโพด ขอบคุณค่ะ
แดนเซอร์กรี๊ดหน่อย